ก็สวีดัสสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม NutGamer TV นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมว่าก็ต้องมีบางคนรู้แล้วนะฮะว่าวันนี้ผมมาอัดทำไมเออวันจันทร์ ผมจะมาบอกว่า ครบหนึ่งปีของช่อง NutGamer TV แล้วนะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมยังไม่รู้ครับว่าผมตั้ง ไม่อู้ ว่าผมครบหนึ่งร้อยไม่ ว่าผมครบหนึ่งปี ตอนไหนนะ ตรงนี้เลยจ้ะ เกี่ยวกับนะก็ตรงนี้ครับก็จะมี คำอธิบายของผมนะนี่ กดเข้ามาดูตรงเกี่ยวกับได้นะ นี่ครับนี่ วันนี้เลยครับยี่สิบสามครับ มกราคมครับ มกหรือมักวะ เออช่างเถอะ นี่นะฮะ หนึ่งปี วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ผมก็ต้องขอพักผ่อนก่อนนะฮะ ครับก็อย่าลืม กด subscribe และกดไลค์ในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่กับผมครับแล้วก็ ที่ช่วยเหลือกันมาตลอดนะและ ยังไงล่ะก็คือกดติดตามนั่นแหละเออครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะถ้า อยากมาคุยกับผมครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ส่วนตัวนะเดี๋ยวไว้ด้านล่างนะนี่ครับจะเป็นหน้าอย่างนี้นะ นี่เลยแอดมาได้นะทักไม่ยิงครับ ครับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีสวัสดีครับคุณผู้ชม